ตอนเรากลับไปเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้อีกครั้ง เนื้อเรื่องกล่าวถึงคู่รักคู่หนึ่ง ที่ผู้ชายได้กลับมาจากโลกของความเป็น และผู้หญิงได้กลับมาจากโลกแห่งความตาย ทั้งคู่ที่เคยเป็นคู่รักกันมาก่อนนั้น ได้กลับมาเจอกันอีกครั้งตรงสะพานเชื่อมระหว่างโลกความเป็นและโลกความตาย ทั้งคู่ได้พูดคุยถึงเรื่องราวต่างๆในอดีตที่เคยทำร่วมกันตอนยังมีชีวิตอยู่ แต่หลังจากนี้คงจะเหลือแต่เพียงหญิงสาว เพราะชายหนุ่มได้จากโลกนี้ไปไกลแสนไกลแล้ว ทั้งคู่เสียใจที่ต้องจากกัน แต่ไม่สามารถกลับไปแก้ไขอะไรได้แล้ว ชายหนุ่มยังคงพร่ำพรรณนาถึงความผิดที่ตัวเองเคยทำกับแฟนไว้ ส่วนในตัวของหญิงสาวนั้นก็ยังคงรักชายหนุ่มอยู่ แต่ต้องทำใจเพราะชายหนุ่มได้อยู่คนละโลกกับเธอแล้ว ถึงทั้งคู่จะเล่นมุกหยอดรักกันขนาดไหน แต่ตอนนี้หญิงสาวได้มองชายหนุ่มเป็นเพียงแค่ภาพขาวดำเบลอๆ บิดเบี้ยว บวมฉึ่งและบูดเน่า เพราะชายหนุ่มได้กลายเป็นผีอย่างเต็มตัวแล้ว ทั้งคู่ได้พูดปรับทุกข์กัน พูดคุยและอธิบายถึงเรื่องราวที่เป็นบาดแผลโง่ๆในชีวิตเมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่ ก่อนทั้งคู่จะแยกย้ายกันกลับภพภูมิตัวเอง และได้ทิ้งท้ายประโยคไว้ว่า เพราะวันเวลาที่ควรมี แต่มันไม่เคยมีสำหรับเรา ตอนเรากลับไปเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้อีกครั้ง เป็นอีกหนึ่งตอนที่อยู่ในหนังสือเรื่อง แมวผีร้องเรียกร้องเรียกของคุณอุเทนมหามิตร โดยเรื่องนี้ได้ให้ข้อคิดไว้ คือ คนเรามักจะเห็นค่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก็ต่อเมื่อเราต้องเสียมันไป พอเราเริ่มเสียมันไปแล้วไม่เห็นมันแล้ว เราจะเริ่มคิดถึงมัน และเราจะคิดได้ว่าเราไม่สามารถกลับไปแก้ไขมันได้ อีกหนึ่งสิ่งที่ได้รับจากเรื่องนี้คือ เมื่อมีโอกาสได้ทำสิ่งที่ชอบหรือสิ่งที่รัก จงทำสิ่งนั้นให้ดีที่สุด เพราะสุดท้ายแล้วโอกาสมีให้สำหรับคนที่เห็นค่ามันเท่านั้น เป็นอย่างไรกันบ้างคะกับเนื้อเรื่องที่ได้ฟังไป หากชอบสามารถเข้าไปให้กำลังใจนักเขียนได้ที่ Facebook อุเทนมหามิตร ขอบคุณที่รับฟังค่ะ